กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาหาประพูนลุงแหยมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่พอเที่ยงให้เบิ่งทะเบียนสองเจ็ดนั่นเพราะว่า มีงวดหนึ่งที่ลุงแหยมเพิ่นบอกพอเที่ยงว่าได้ขี่รถคันนี้ แล้วปรากฏว่ามันไปตายนะครับท่านผู้ชมมันไปตายเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเป็นทะเบียนรถแต่ว่างวดนั้นมันออกเจ็ดสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสองแต่ว่าก็ถือว่าเต็มครับเพราะว่าเลขชุดเดียว มีเลขแค่สองเจ็ดถ้าท่านใดบ่ซื้อเจ็ดสองนำกับหมู่จักสีเว้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วงวดนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางมาหาประพูนลุงแหยมอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะมาถามความฝันลุงแหยมว่า ฝันดีบ่งวดนี้เพราะว่าลุงนี่บอกว่าฝันดีแห้งครับ บางครั้งนี่บอกประพูนสามตัวตรงๆก็มีครับท่านผู้ชมแต่ว่าประพูนเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยเอาน้ำกันครับท่านผู้ชมเนาะ บอกถือกอยู่เรื่อยถือกอยู่เรื่อยครับท่านผู้ชมอย่างงวดที่ออก เก้าหาหรือว่าหาเก้านะครับงวดนั้นลุงเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราเลขเจ็ดห้าเก้าหรือเจ็ดเก้าหามานอนเสียงก็ปรากฏว่าฝันดีครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้เราก็ต้องไปถามน้ำลุงแหยมก่อนเพื่อจะออกไปหน้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงจะออกไปหน้าครับฝากไปถามเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าในเลขตัวไหนเนี่ยไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องแน่งวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมไปครับ
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
มันในเลขของ ไอ้แรงมันนั่น แปดห้า
อืมกราบสวัสดีครับลุงกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาว่าสู่ฟังหนะครับว่าคือยังว่าฝันดีแถวว่าสัน
ฝัน ว่ายางไป ไปเหยียบถือป่า
ห่วย เหยียบถือป่านก็ฝันดีตัว
ตกทอขวดขาวใหญ่นี่ละ เหยียบไว้แล้วก็โยะไว้แล้วก็มือค้ำลงไปไปจับเอาหักคอโปะโหลด
ตัวใหญ่ปานไหนลุง
ขวดขาวเนี่ยมันใหญ่ซ้ำใดมันมันเหลือ้กำมันเหลือกำพุ่นเด้
โอ กวดขาว แมนแมนครับ
มันมันเหลือกำมือพุ่นเด้
กำบ่ห่มขันกวดขาวนี่
หักคอโปะบัดนี้ปีนทองขึ้นมา
ครับ
นอนไว้ อากลากอยู่ ก็เลยหูเมือ โอ้ฝันตัวนี่วะ แต่ว่า เขียนเลขไว้ใต้หมอนนั่น
เอาจบกระบวนเป็นหลักฐานเลยครับท่านผู้ชม อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับ เจ็ดสามห้าแล้วก็สามห้า ห่วย ในมาจะใส่เนาะเจ็ดสามห้านี่เนาะลุงเนาะ นี่คือว่าอันทะเบียนรถอันทะเบียนรถอีหยังเกาะ
ทะเบียนรถอีแท็กคือว่า
ครับ
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้าโอ้ ก็เลย
ตัวมัน มันฝันก่อนแล้วฝันก่อนแล้วนี่ตัวนี้อยู่ใต้หมอนฝันก่อนว่าหักปะ
อื
ข้อปลาคอใหญ่
มเมื่อเมื่อเอาเจ็ดสามห้านี่ไปเสี่ยงในฝันว่าได้ปลาเขาใหญ่ได้หักข้อไปเลย
แม่น หักข้อไปเลย
โอ้ยอยู่คักขับเนาะพ่อเนาะ
หรือว่ามันสิเป็นแปดขึ้นมาหรือว่าเลขตัวนี้มันอยู่
อยู่ผมว่าอยู่หอนสามตัวคนแล้ว
บัดนี้ บ่แล้วออกจากใต้หมอนยังคือเก่า
ครับ
กำลังเอาออกมามื้อนี้
อืม
มาฝันเกี่ยวกับรถอีแตก
โอ้ฝันเกี่ยวกับเลยแจกนี่มือหลังมาอีก
มือหลังมาอีก
อืม
บัดนี้รถอีแตกนั่น ป้ายทะเบียน ของไว้อยู่ทางหลังนั่น ห้าเจ็ดห้ามันเข้ากันกับเลขรถคันนี้
กับรถมอเตอร์ไซค์คันอยู่นี่บ่ครับเป็นคันสีฟ้า
มอเตอร์ไซค์คันนี้ นี่ก็มันออกว่างวดได้ห้าเจ็ดห้าเจ็ดนั่น
อืม
บัดนี้ ฝันว่าน่ะบ่าว ผัวน้องเมียนั่น
ครับ
ขับไปพูนสนหน้าอยู่พูน
ครับครับคันนี้บ่ครับคันมอเตอร์ไซค์หรือรถแตกๆโอ้รถแตกๆ
ขับอีแตก ขับอีแตก เนี่ยไปโอ้ยเห็นแต่ เพิ่นยืนตั้ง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 ไปโอ้ อันนี้บ่นอนี่วะ แบบรถบ่เคยจับยันเพิ่นมันพาไป ทั่วที่ทั่วแดนนะ
โอ้
แนมน้ำก้นคึดน้ำไหลก็เลยหูเมื่อ
ขึ้นน้ำไหลจนหัว
เออบัดนี้ หูเมื่อมาแล้ว ลุกขึ้นมา มันเหี่ยว กลับไปนอนใหม่ ฝันว่าเมียเพิ่นน้องเมียเด้มานั่งในตักบัด
โอ้
ก็หุ้นก็ห้วยแล้วแบบว่าในใจน่ะคือย่านผัวเขามาเห็นว่า เมียเพิ่นมานั่งอยู่น้ำพี่อ้าย
โอ้
ก็เลยหูเมื่อขึ้นก็เลยจื้อได้ ยามมื้อเช้าตัวจริงมันมามาถามหาไผตู่
ตัว โอ้ตัวจริงมากเลย
เออโอ้ความฝันเห็นอยู่เมื่อคืนนี้ว่ะ
กำลังฝันเห็นกับมาอีหลีเนาะ
เออมาอีหลีจังว่าเอ
อ
อื
ม
เขาแท้บ่นี่ บัก สามห้าห้าสาม หรือว่า แปดห้าห้าแปด มัน อยู่ในรถมันเจ็ดห้าห้าเจ็ดน้ำหน้า
เนี่ยมันลดมันก็สิลดลงกันตัว
ปานนั้นแล้วบอกถึง
เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็สิลดลงหกห้าไปสั่นตัวมันจังสิแม่น
เลขมันเนาะห้า เจ็ด ห้าในป้าย
ครับ ห้าเจ็ดห้า ลดลงก็จะเป็นเจ็ดสี่ไปหันที
บัดนี้เลขแรกของรถตัวนั้นนั่น แปดห้า
แปดห้า มันจะออกตัวกลับบ่งวดนี้เขาออกห้าแปด
นั่นแหละจังว่าสงสัยอยู่ บัดนี้ก็ตัวนี้ก็อาจสิกลับนำบ่เนาะสามสามห้านี่ก็สิเป็นห้าสามบ่
โอ้ยมันก็ต้องกลับไปพร้อมนะลุง
คือได้นี่
สิเลขบ่กลับก็ตับแตกเขาน่ะเนาะ
คือว่ามันมันได้หักข้อไว้แล้วนะนี่
เออแต่ว่าลุงมั่นใจเนาะครับว่าหักข้อนี่สิคล้ายๆว่ามันอยู่แล้วนี่สิเนาะ
มันอยู่ก็ว่าแม่นคะแมนมันเพิ่มก็
อืม
คะแมนมันลง ก็จะอาจจะเป็นข้างล่าง
ห่วย
ก็ได้
แต่ฝันว่าจะจับป่านี้ก็คล้ายๆกันกับลุงต่อมนี่ลุงต่อมบ่หรือผู้ใดเนาะว่าฝันว่าได้จับป่าพอเที่ยงก็จำบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้ยินข่าวว่าอีหยังก็ได้กินกล้วยกินหยังก็
กล้วยเด็กน้อยย่างน้ำก้น บัดนี้กล้วยนั้นบ่ได้เป็นอยู่ในต้นกล้วยเด้ มันสุกพุ่นมันเป็นเครือ คือกันกับเครือบักปีพวน
โอ้
ก็ปิดออกมาสองหน่วยมาเด็กน้อย ให้น้อยกินแน่ให้น้อยกินแน่แล้วป้อนให้มันสองหน่วยคือกัน
อ๋อ เอา
สาวเอาถึง
เจ้าของก็จะได้กิน <laughs> โอ้ถือไว้อยู่
ถือถือไว้อยู่ ถือไว้อยู่
โอ้ถือไว้อยู่
ถือไว้อยู่ให้มันสองหน่วยผมก็ถือไว้อยู่สองหน่วย
โอ้
มันสิมาเก่าสองหรือเก่าหนึ่งว่าเด็กหน่อยมันย่างมันคน มาขอ นี่แหละมาสงสัยอยู่ตัวนี้อีก
อืมเล็กน้อย
เล็กน้อย
กล้วยก็เก่าเนาะ
กล้วยก็เก่าสองหน่วยให้มันก็สองหน่วยผมก็สองหน่วย
เล็กน้อยมันก็เป็นบ่บ่สองกับหนึ่งหันแล้วผมว่า
แม่นหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งเก่าบ่จัง
บ่บ่แม่นหนึ่งสองคล้ายๆผมว่ามันจะเป็นหนึ่งเก่าสองเก่าอย่างสินะผมคิดว่าเพราะว่ากล้วย
นี่ล่ะ กล้วยเนาะ
กล้วยยังไงก็เป็นจุดเด่นเป็นเก่าอยู่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ถ้าพอเที่ยงแปลบ่ถือก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้เบิ่งคลิปนี้
อืม
ลองคอมเมนต์แปลมาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่า พอเที่ยงแปลถือหรือว่าท่านผู้ชม อาจจะว่าบ่แม่นจังซี่นะอาจจะแปลมาให้เลยก็แห้งดีครับขอบคุณหลายๆเนาะ แต่ว่าผมผมคิดว่าน่าจะอยู่ของของลุงล่ะเจ็ดสามห้า เป็นหยังจะว่าอย่างสั่นเพราะว่ามันไปตรงกับเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นำ คุณยายสองเจ็ดศูนย์กับฟันดี คำว่าได้ปลาหักข้อนี่ มันคล้ายๆว่าตัวเลขที่ลุงเอามาเสี่ยง มันเข่าผมว่าตามตรงอย่างสินะ
มาเลย นอแล้ว เรื่องจริง เรื่องจริงมือนั่นนอ เพราะว่าผมยังเขาไปบนย่าปูย่าปูย่ายาอยู่
โอ้
น้องชาย
ครับ
ลงอบต
อ
มันไปสามแสน
ืม
โอ้ยไอ้ปนอซอยน้อง ส่วนเขาเนี่ยมัด สิบสอง ปุ๋ย
สิบสองสอบปุ๋ย
บาดนี้ซอยล้านเนี่ยมัดเจ็ดปุ๋ย
อืม
บาดนี้ผม เข้าไปนอ
ครับ
เขียนซื้อนามสกุลเรียบร้อยไปหาย่าปู่เอาเด้อว่าปู่เอ้ยว่ามือนี้มา ขอ ได้แล้วก็ขอโศกต่อมือนี้ผมมา มันลงมา มาเขียนเจ็ดห้า
เขียนเจ็ดห้า
เขียนเจ็ดห้า เขียนเจ็ดห้าแล้ว มันก็ไปดึง ไอ้แขนแม่ใหญ่มันแม่ใหญ่หลา
อืม
แม่ใหญ่หลามาเบิ่งมาเบิ่งมันสั่นโดดโดดโดด
ครับ
ผมก็เลยไปผูกแขนไว้ผูก เศร้าบาท
อืม
ผูกแขน ไผละบอกละ นี่ปู่เพิ่นนั่งอยู่ในนี่ในเงาไม้นี่บอก
โอ้โอ้ยบอกขนคิงลูกครับท่านผู้ชม
อ่า
ขนคิงลูกเลย
นั่นที นี่อยู่นี่ปู่เพิ่นนั่งอยู่ในนี่บอก
อ๋อ
มันเด็กน้อยอนุบาลแต่ว่ามันเขียนโต๊ะบักอย่างงามเลย
เด็กน้อยอนุบาลแต่ว่าเขียนตัวเลขงามคัก
งามครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อืม มันก็ตรงกันคือเก่าลุง
ตอนนี้ตอนมันออกมันออกบ่ตรงบัดนี้ มันแปดห้าห้าแปดแม่นบ่บางหันนี่
โอ้งวดก่อนบ่
แม่น
อ๋อ
อาจมันสิ มาเข้างวดนี้ตรงก็ได้
มางวดนี้ มางวดนี้ อื
ปู่เพิ่นนั่งอยู่ในเงาไม้นี่บอกมันน่ะ
ม ครับ
พอแต่ผมถามปุ๊บโหขนหัวตั้งเลย มือนั้น
คือปู่ตาก็บ่แม่นธรรมดาเนาะลุงเนาะได้ยินเขาเจ้าเว้าหลายคนอยู่ครับ
แม่นว่า ลูกสาวผมไปสอบ ไปแต่เช้าบอกให้ไปแต่เช้าผมก็เข้าไปทางนี้
ครับ
เก็บดอกไม้ไปกล่าวเพิ่นบอกไว้เดี๋ยวหัวหมูไม่กิน พอดีมา
ได้เลย
สอบเสร็จช่วงบ่ายก็ว่าได้ ก็ว่าได้บัดนี้ก็เลย เอาหัวหมูไปให้เพิ่นกินอีกบัดนี้ก็มาอีกเลยเด้อปู่วะ
ครับ อืม
เทิงน้องชายเทิงหลาน เออเดี๋ยวหัวหมูไม่กินกับแม่นได้เทิงสองคนนี่วะ เออน้องชายก็พอดีเข้าปุ๊บก็โอ้ได้ผู้เดียวก็เอามาให้กินหัวเดียวเด้อวะ
<laughs>
ผมก็กล่าวเปิดนอกผมก็พอสักเคบ่เลย
ครับ
มันเขียนไว้แล้วมันก็ แล่นไปดึงแขนแม่ใหญ่มัน
มาเบิง
แม่ใหญ่ลา มาเบิ่ง มันสั่นโดดๆๆอยู่ได้มันไป
อ๋อ อ๋อ
ผมมา โอ้ยผูกแขนหลานนี่มันสั่นโดดๆๆผมก็ผูกเอา
ครับ
ผูกเอาเอ้า คันสิให้โชคต่ออีหลีเนี่ยผูกอะ ให้มันถึงแม่นเด้อ
อ
ก็ถามโตมันื
ม
ถึกอยู่บ่ล่ะ ถึกมันล่ะ
อืม
พอดี มัน
มันงวดงวดนี้ออกแปดหาเนาะเนาะลุงเนาะมันขึ้นแค่แต้มเดียวเนาะแต่ว่ากับโบแน่มันอาจจะมางวดนี้ก็ได้ครับผม
นั่นแหละ มางวดนี้นี่ละเพราะมัน อาจจะ
แมน
พอ ปู่เพิ่นปู่ปู่เพิ่นนั่งอยู่นี่บอกเมื่อวานนี้นะมันบ่มีผู้ใด
เพราะงวดนั้น ครับผมเนาะ
นี่ละ อาจสิมา
ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับคุณลุงครับผมที่ให้ความฝันให้เด็กๆนะครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ากันท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดีเด้อครับก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า
ครับ
channel หรือว่าไอสตาร์ channel นะครับเนาะขอให้โชคดีมีตังใช้ต้อนรับปีใหม่ขอให้ลำลำรวยๆกันสุขสุขคนเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อยู่ติดถนนครับรถก็หลายหลาย
<laughs>